เออ สวัสดีจ้ะทุกคน เราจะไปไหนกันเหรอ ฮะเด็กๆ เราจะไปไหนกัน ไปซีคอน เด็กๆพาไปซีคอน ตอนนี้กำลังถ่ารถไฟอยู่พี่น้อง บรรยากาศ
มาตอนเช้าโอ้ผมต้องมาทำ เพลงกันก่อนไง
มาแล้ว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 
อ๋อที่มันทำเพลงเหรอ
มาแล้ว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 
โคตรทรหดอ่ะ
แต่พี่ก็ผ่านมาได้พี่ก็ฉลาด
เปิดแม็กบุ๊กแล้วก็ใส่แต่งเพลงฮิปฮอปว่าเพลงสีอ่ะ
ไป
ไม่ลงโยก
ยืนนี่บ่
จากไหนก็ได้
เดี๋ยวเรารายละเอียดสัญญาลายเส้นมีอะไรบ้าง
ผู้เฒ่า ของเราน่าจะสถานีเดียว ใช่ป่ะ สถานีเดียวก็ลงแล้ว
อ๋อเราต้องแพง เพลง ทุกอย่าง
เฮ้ย เหรียญอยู่ไหน
ได้โอเคแล้ว
เฮ้ย
สถานีต่อไป สถานีภาษีเจริญ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station
Next station.
Train doors open on the left.
พี่น้อง
ถามว่าเมียจะแก้อะไร
มัวแต่ถ่ายคลิป ยืนบอกว่า2 วิจะลงแล้ว
มีหน้ามึงไหมอ่ะมีหน้ามึงก็ดีจะเป็นนักการ์ตูน
ไปถึงแล้ว
ฟอนต์แบบ
สถานีภาษีเจริญ
เรโท หน่อย
สถานี
ภาษีเจริญ
เจริญ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
น่าจะสวยกว่า อ่า เดี๋ยว
ภาษีเจริญ Station.
ใจเย็นๆกูส่งไปให้
Please mind the gap between train and platform.
ภาษีเจริญ
เออเอางี้เดี๋ยวกูไปทำ
ภาษีเจริญ station
ใกล้กว่าโทษโทษโทษลืม
เออ
เออเดี๋ยวกูไปออกแบบให้
ภาษีเจริญ station
หน้าที่พวก กราฟิกก็ได้
ลงไง
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เลยนะเลยนั้นเลยเพราะว่าพรุ่งนี้กูว่างอยู่มึงจะมาคุย
ภาษีเจริญ station บรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ
ก็ส่ง10 โมงแต่มึงไม่เป็นไรมึงก็ตื่น6 โมงนั่นแหละ แต่ถ้ามึงยังไม่ตื่น ก็ประมาณ10 โมงแหละ 10 โมงอ่ะครับ
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าห้างนะครับ
โอเคป่ะ
พาพี่น้องมากินแอร์ พาทุกคนมากินแอร์ บรรยากาศ ซีคอนบางแคครับสถาน ฟ้าสถานดิน ซีคอนบางแค
โอ้ยนอนนอกเลยเหลือเกินเราเนี่ย
ฮะ
ตอนล่องเดินนะเราอะ
อ้าวก็ไทยเนาะ ลูกก็ได้อยากแต่แม่ลงก็ลงไปนี่ก็เอาไปโพดรถ ร้านขนม สองหนุ่มสองหนุ่ม โดนัท ซากุระโดนัท มันอิหยังล่ะ
โอ้พูดชื่อนี้มา
กาแฟ
ตัดใจลงปัดแล้ว
กาแฟคือเป็นตะกินแต่เธอ สิไปใส่
ส่งอะไรมา
เขายังไม่จะโอ้นี่ไง ซุ้มยาดองพี่น้องซุ้มยาดอง มันคือซุ้มยาดอง พ่อของเขาเสียเลยซุ้มยาดองมาใส่
แล้วแต่กินแม่กินอะไรป่ะ
ของ กินอะไรอ่ะ
แม่จะกินไหมตอนเนี้ยแม่กินก่อน
กินอะไรอ่ะ จะกินอะไรล่ะ
นายแอนฮิว สินสาว
หืม กินอะไรลองท้องดิ
ไอ้กูจะเขียนว่ามีกอนตาลิงกับเตดดี้บอย
ประตู1
เออเตดดี้บอย
Power Bank 399 บาท
เพราะว่ากูอยากให้ คือตาซีโอเป็นชื่อ
วันนี้พาเลาะนะทุกคนพาเลาะนะ พายางห่าง
อาจจะเป็นแบบคนแต่งอะไรอย่างเงี้ยที่แยกศิลปินเป็นของกู
คนสิพาเลาะ
คิดว่าไง
พาแม่ไปกินของกิน ดูซุ้ม อาหาร
แล้วเฮีย
อยากกินอะไร
ตำแหน่ง
พกเงินมาเต็มกระเป๋า
ตำแหน่งโปรโมเตอร์
ได้กินทุกอย่าง
artist โปรโมเตอร์ตำแหน่ง
แมคโดนัลด์
เกมมันก็คืออะไรลีลิกกับเมโลดี้
แมคโดนัลด์
ตัวอะไรเรื่อง
แมคโดนัลด์ สูตรรส รสหน่อย ของอยู่ของกินค่ะ
เดอร์
แต่ยังขวา
ก็ตอนไหนก็ชัดเจนไง หรือว่าแต่ว่าเอ้ยเพลงมันมีกูช่วยอะไรอย่างเงี้ยจะเอา
ของ ข้าวหลาม ลูกชิ้นทอด
ไม่ได้เพราะเจอกูขออะไรเจอ ส่วนเลเวลเขียนได้เลเวล คนงานตาย
ก็อย่างนั้นก่อน
พูดตามก็ได้
ก็อย่างค่ายเคมี
แล้วก็มันอารมณ์แบบอย่างเงี้ย จริงนะ
มีแต่เนี่ยเป็นแต่อยู่แต่กินพี่น้อง อันนี้หมูเตะ หมูเตะหมูเตะ อันนี้เบเกอรี่เบเกอรี่ นี่ก็ประเภทผ้าห่อผ้าห่มพี่น้อง โอ้มีแต่แนวเป็นตะอยาก
โอเค มันมีอะไรอีกไหม
มีแต่แนวเป็นตะอยากตะกินตัวเนี้ย
ตกใจกูก็ตกใจ
ฮะไม่รู้เดินดูไปก่อนลูก เดินดูก่อนเราจะกินอะไรล่ะตัวเราเองอ่ะ
แกกูไม่คิดเลยกูไปเปิดซื้อหวย
นี่ไง พิโตร ผัก อันนี้ผักปลอดสาร อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าพี่น้อง โอ้ลูกชิ้น ลายตาลายตา ชิ้นยำไม้ละ20กินอะไรแว่น ฮะ กินอะไรจ๊ะ บะหมี่คนละกล่องไหม
มีคนละกล่อง
เอาไหม เอาบะหมี่คนละกล่องไหมเธอ ปลาทูไม่กรอง โอ้พี่น้องล้านตา
กูสบายใจกล้า
เลือกกินหยังก็บ่ถือ เลือกกินอะไรไม่ถูกเลย แคบหมูเอาย่างวนมาหม่องเก่า เดินมาเหมือนเดิม ตรงนู้นอะตรงนู้นตรงนู้น
อ่ะไปไปไป
กูขี้เกียจร้องไงแหละกูก็เลยแบบ เปื่อยๆของกูไปเรื่อยๆ
ไส้กรอกไส้กรอก อันนี้ไส้อั่วไส้อั่ว
แต่นะตอนนี้กูอยากมีสมาธิที่แบบว่าอยากมีศิลปินทำเพลงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยทำดนตรีเยอะๆ
อันนี้เป็นประเภทเมี่ยงทุกคน
เออ
อันนี้ก็ซุ้มเด็กเล่นนะคะ
ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นศิลปินแต่ถามว่าอยากไหมก็จะมีแค่เพลงฮิปฮอปที่เราทำเท่านั้น
คืออ๋อเขานี่ขนม ไทยๆขนมไทยๆ
แต่มันทำกับเพื่อนไงถ้ากูคนเดียวกูก็ทำได้แบบ
โอ้ แต่อยู่แต่กินเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ถ้ากูทำมากูต้องหาก่อนเพลงคนไหนที่มันถนัดไงรอดูก่อน แบบเพลงแนว R&B เพื่ออะไรอย่างเงี้ย รอ ให้แบบรอเสียใจก่อนเดี๋ยวน่าจะมี
ซุ่มบอ ซุ่มบอของเด็กน้อย จะเอาอะไรจ๊ะ
เธอเอาอะไรจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
กูมาเที่ยวกับน้อง นานๆจะมากับน้องทีไงแล้วก็มาเที่ยว
มันลานหูลานตาเหลือเกิน
กินไหม
น้องมันก็นั่งนี่กับแฟน
ป้าไข่เหรอ
กินไหม60 บาท
เออนั่นแหละแบบเออ
กินรองท้องแล้วค่อยไปกินอะไร อยากกินอะไรแม่ต้องแม่เป็นคนอยากกินแม่เลยกินเลย
ลูกชิ้นไหม ยำลูกชิ้นไหม
เอาไป
เนี่ยของโปรดเราไม่เอา เนี่ย ไม่เอาเหรอ ของโปรด
ก็ค่อยก็ได้ผม
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไอ
สาหร่ายเออน่ากินอ่ะ
้ นี่สลัด ผมเคยซื้อกินอยู่
เอาไหม เอาไหม
มันเค็มๆอร่อยอร่อยอยู่
เออ
ถ้าอยากกินกินอร่อย ดีไหม
โหลูกชิ้นปลาภูเก็ต กล่องละ200พวกค่ะ
กินไหม
กูสนใจ กูอะสนใจแผนกูฟอร่า
แว่น แว่น พรีเมียม
ไม่ใช่ฟอร่ามีชื่อแบบวันเนี้ยกูอะ ย้ายชื่อ
นี่พี่น้อง
อืมใช่ไม่ได้จำเป็นต้องเป็น
เอาจำนี่แหละทุกคน
ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นกินข้างตลาด
ให้ดูคร่าวๆค่ะ
กูอยากเขา กูอยากให้ฟอร่ามาจ้างเรา
หรือไปกินข้าวข้างล่าง
ไม่ ได้ทำฟรีนะอยากให้จ้าง
หืม อะไรนะ
หรือจะไปกินข้าวข้างล่าง อืม
ก็ฟอร่าทำงาน
แต่ถ้าตรงมา
เอาแป๊บนึงได้ไหม
ดีกูว่าเขาจ้างมึงจ้างเราต่อ
เผื่อมันลดราคา
อ่ะ ไม่เอา
อะไรวะ
เชื่อไหมว่ารถอ่ะ คืออะไร เขาถ่ายได้ปะ เขาให้ถ่ายปะ
หา
ฮะ เขากำด้วย
ฟอร่ากูบอกห้าม
จะกำด้วย
รู้จักท็อกซิกโกวะ
เดี๋ยวเลย
เคยกินซูอะไรอย่างเงี้ย กูจะเอาอ่ะ กูอยากเล่นมานานแล้ว
รองเท้า
รองเท้า
ไม่ลดอ่ะ
ของนี้ดี
มันใส่แล้วมันไม่กัดเท้า
กูก็ต้องไปคุยอ่ะ
อืมรองเท้า แพงกว่าแต่ดี
เบอ ร์ ไม่กอด
ถ้ามันลดราคา มันจะลดประมาณ
น้ำตาสิไหล
30%
สวยมากทุกคน
เออ
ไป คีโพ
อืม
อ่ะลองน้องอ่ะ
เดี๋ยว
โอเคว่าเดี๋ยวกูแล้ว เกินนั่นแหละฟอร่าอยู่ในหัวกูเลยแผนกูแรกคือ
ตั้งแบบนี้น่ะ
ในการดึ
140
งหาแฟนคลับมากูไม่ได้หวังให้เขาที่ฟอร่าดัง
สีนี้เลย อืม
กูแค่อยากให้กูอยากได้พื้นที่
นี่เท่าไหร่ 1,400
ถ้ากูทำฟอร่าดีแล้วมีคนชมงานบีดี
อันนี้ซุ้ม หม อนที่นอน
มันได้คนชมคนฟรีเลย แต่จริงๆถ้าอีกฝ่ายไม่อีกฝ่าย
คือสวยมาก
มันอาจจะเป็นทางอะไรบางอย่างทำให้เรามีงานตลอด เพราะเด็กพวกนี้มันมีแรงไฟอยู่แล้ว
สวยมาก คืออะไรลูก
ที่ถูพื้นอ่ะใช้แล้วทิ้งเลย
ฮะ คืออะไรคะ
ที่ถูพื้นไง
พีมันมีแรงใจอยู่แล้วเขาคงมีฐานะ
แบบเนี้ยแบบเนี้ย
แต่ประเด็นยังไงคือมันจะทำให้
อ๋อที่คุมเหรออ๋อ
เขา
ใช่
ไอ้ถู
ถึงร้านเรา
เหรอ
อืมเอาไหม
ถึงตาเขายังไงนะ
มี20 แผ่น 49 บาท
49 บาท
ไม่แต่เราต้องมีไม้ม็อบไง
อ๋อเหรอใช้กระเป๋าแม่ไม่ได้เหรอ
เราต้องมีไม้ม็อบ มันไม่ใช่ว่าเราถืออย่างงี้มันต้องมีไม้ม็อบด้วย
ได้ปะผมว่าได้นะ
น่ารักอ่ะ
แปะนะเหรอ
แบบแปะ
เอาไหมล่ะ เอาไปลองใช้อ่ะ